เพื่อเป็นการควบคุมสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขและแมวจรจัดที่เป็นหนึ่งในปัญหาในกรุงเทพมหานครนะครับถ้าคุณเลี้ยงสุนัขหรือแมวมากกว่าอยู่แล้วไม่เป็นไรคุณไม่ต้องมาปล่อยทิ้ง
อืม อืม ทาสหมาทาสแมวเตรียมตัวให้พร้อมกทมเอาจริงข้อบัญญัติควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ฉบับใหม่รายละเอียดเป็นไงไปคุยกับดรจรคุณสุรจิตต์ พงษ์สิงห์วิทยาประธานสภากรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะดรจรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนาตีสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะดรจรตอนนี้เนี่ยต้องขอรบกวนด้วยเลยไม่พูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับข้อบัญญัติของตัวสัตว์เลี้ยงสุนัขแมวในกรุงเทพมหานครตอนนี้มีคนพูดถึงมากจริงๆค่ะรายละเอียดสำคัญมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับผม คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องดูหัวใจของข้อบัญญัติก่อนว่าเหตุผลในการ ร่างข้อบัญญัตินี้ขึ้นมาแล้วก็พิจารณาผ่านจนถึงการบังคับใช้เนี่ยมันเกิดจากอะไรประเด็นหลักๆหัวใจของการร่างข้อบัญญัติตัวนี้หรือมีข้อบัญญัติตัวนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อเป็นการควบคุมสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขและแมวจรจัดที่เป็นหนึ่งในปัญหาในกรุงเทพมหานครนะครับก็เลยมีร่างข้อบัญญัติตัวนี้ขึ้นมาครับและจะมีผลบังคับใช้สามร้อยหกสิบวันหลังหลังจากที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับก็คือประมาณวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ
อืม อืมค่ะอันนี้นี่แสดงว่าเจ้าของเขาต้องไปขึ้นทะเบียนหรือว่าฝังไมโครชิปยังไงด้วยไหมคะ
ก็คือหลักๆตอนนี้ก็คือมันเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบนะครับว่า
อืม
เนี่ยจะมีเริ่มบังคับใช้นะวันที่สิบมกราคมโดยประมาณปีสองพันหกสิบเก้านะครับ หลักๆเนี่ยคือโดยเฉพาะสุนัขและแมวหรือว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะต้องมีการฝังไมโครชิปและขึ้นทะเบียนนะครับส่วนสัตว์ประเภทอื่นเนี่ยไม่ต้องฝังไมโครชิปครับ
ค่ะ อืมค่ะดรจรคะแล้วในส่วนของเรื่องการจำกัดพื้นที่อะคะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดต่ำกว่าแปดสิบ แปดสิบตารางวาเนี่ยคือสามารถเลี้ยงได้แค่หนึ่งตัว
คืออย่างนี้ฮะเราเราเรามองเป็นสองก้อนนะครับก้อนแรกเนี่ยคือเราดูที่อาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับถ้ายี่สิบถึงแปดสิบตารางเมตรนะตารางเมตรนะครับเลี้ยงได้หนึ่งตัวแต่ถ้าแปดสิบตารางเมตรขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นสองร้อย
ค่ะ อืม
สามร้อยตารางเมตรเนี่ยจะเลี้ยงได้สองตัวนะครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องบ้านเนี่ยเรามาดูเรื่องตารางวานะครับถ้ายี่สิบตารางวาเนี่ยก็เลี้ยงได้ไม่เกินสองตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้า มากกว่ายี่สิบเช่นห้าสิบตารางวาก็จะอยู่ที่สามตัวนะครับแล้วก็ร้อยตารางวาอยู่ที่สี่ตัวผสมกันได้นะฮะแล้วก็หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ที่ไม่เกินหกตัวครับ
ถ้าเกิดหากประชาชนเขาไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับตรงนี้นะคะจะมีโทษอย่างไรบ้างคะ
คือก็คือมันจะมีตามพรบสาธารณสุขนะครับของของปีพศสองห้าสามห้านะก็ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประชาชนเอ่อมีส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่เลยยังสับสนอยู่เอ๊ะแล้วก็ ถ้าข้อบังคับนี้บังคับใช้เนี่ยสิบมกราคมต้นไปแต่ฉันยังมีหมาแมวเกินกว่าปริมาณที่ทางรัฐกำหนดเนี่ยจะทำยังไงต้องไปปล่อยทิ้งไหมอะไรไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ต้องครับสามารถเลี้ยงต่อได้แต่คุณต้องฝังชิปและลงทะเบียน
อืม
นะครับจนกว่าสัตว์ ประเภทนั้นชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นหมาพันธุ์อะไรก็แล้วแต่แมวพันธุ์อะไรก็แต่เสียชีวิตนะครับก็ไปแจ้งระบบการแจ้งก็จะมีสอง
อืม
สอง สองแบบนะครับคือแจ้งทางออนไลน์หรือแจ้งทางสำนักงานเขตแจ้งทางออนไลน์เนี่ยทางกทมเนี่ยกำลังพัฒนาระบบอยู่เพราะฉะนั้นผมจะย้ำอีกครั้งถ้าตอนนี้คุณมีสุนัข
ค่ะ
หรือแมวนะครับมากกว่าตามที่รัฐกำหนดคุณสามารถเลี้ยงได้แต่คุณก็ต้องแจ้งให้ทางรัฐทราบและก็ต้องเอาไปลงทะเบียนคือฝังไมโครชิปนะครับแล้วก็จะมีบัตรประชาชนสัตว์แบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของสุนัขหรือแมวจรจัดในปัจจุบันนี้ค่ะทางกทมมีแผนรับมือยังไงบ้างคะ
ครับ คือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ให้ประชาชนทราบว่าเนี่ยข้อบังคับตัวนี้เนี่ยจะเริ่มบังคับใช้ต้นปีหน้านะคุณจะต้องมีมาตรการต่างๆแล้วก็ทางกทมเองเนี่ยตลอดระยะเวลา
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีภายใต้การนำของท่านผู้ว่าชัชชาติและรวมถึงการผลักดันของสมาชิกสภากรุงเทพนะครับก็มีการออกหน่วยทั้งห้าสิบเขตอยู่แล้วนะครับมีการออกหน่วยในการ
ค่ะ อืม
ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับทำหมัน
ค่ะ อืม
สุนัขและก็แมวนะครับการที่ทำหมันสุนัขและก็แมวเนี่ยจรจัดนะครับถ้าสมมติเป็นสุนัขแมวจรจัดที่ไม่ได้มีก่อเหตุรำคาญหรือว่าทำความเสียหายหรือว่าไปกัดคนอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นกรณีสุนัขก็จะปล่อยกลับที่เดิมนะครับให้เขาสิ้นอายุขัยของเขาไปแต่ถ้าเขามีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือทำให้เกิดเอ่อเกิดเกิดเกิดมลพิษอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไปกัดคนแล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยก็ต้องต้องเอาไปที่ศูนย์พักพิงประเวศแล้วก็อาจจะไปที่ศูนย์พักพิงที่จังหวัดอุทัยธานีต่อไปครับ
อืม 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 ทางกทมเนี่ยมีการเตรียมรับมือกับเอฟเฟกต์การประกาศใช้กฎเกณฑ์ตรงนี้อย่างไรบ้างคะ เพราะว่ามันอาจจะมีประชาชนที่เขาเหมือนแบบเอาหมาเอาแมวจรจัดไปปล่อยทิ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้กทมก็ต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับการบังคับใช้ย้อนหลัง
ค่ะ อืม
มันจะเริ่มบังคับใช้เมื่อวันที่ข้อบัญญัติออก
อืม
ถ้าคุณเลี้ยงสุนัขหรือแมวมากกว่าอยู่แล้วไม่เป็นไรคุณไม่ต้องมาปล่อยทิ้งนะครับตรงนี้ต้องต้องจะฝากไปยังท่านผู้ว่าชัชชาติต้องต้องประชาสัมพันธ์ตรงนี้เพิ่มเติมเพราะยังมีคน
ค่ะ
misunderstanding หรือว่าเข้าใจข้อมูลที่ผิดพลาดอยู่นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่ผมจะฝากไปยังท่านผู้ว่าชัชชาติเพิ่มเติมก็คือการฝังไมโครชิปนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยที่ข้อบัญญัติจะออกวันที่สิบมกราคมปีสองพันสิบเก้าเนี่ยยังมีแค่แปดที่แปดแห่ง
ค่ะ
หรือว่าแปดสาธารณสุขเท่านั้นซึ่งยังไม่ครอบคลุมทั้งห้าสิบเขตเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการของกทมนะครับควรจะครอบคลุมทั้งห้าสิบเขตนะครับตรงนี้ก็มีสองประเด็นตรงนี้ก็อยากจะจะจะประชาสัมพันธ์จะฝากไปยังท่านผู้ว่าชัชชาติตรงนี้ครับให้ช่วยเร่งดำเนินการตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดสำคัญของข้อบัญญัติใหม่จากกรุงเทพมหานครนะคะหวังว่าข้อมูลในวันนี้ค่ะจะช่วยให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงรับมือแล้วก็เตรียมตัวกับข้อบัญญัติใหม่ที่จะใช้จริงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้นะคะวันนี้ค่ะขอบคุณดรจอห์นนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณคุณณัตเต้ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ